คลิปนี้มาดูพระสมเด็จเนื้อผงน้ำมันของวัดดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะสร้างในปีพ.ศ. 2516 หลังมีตราภปรนะนี่เป็นพระที่สร้างออกแบบมาสวยงามคมชัดมีมวลสารเยอะมีพระเกจิทั้งหมด9รูปใดมาทำพิธีปลุกเสกนะสังเกตน้อยเดียวว่าผิวองค์พระนี้จะออกสีขาว ผสมน้ำตาลนะนี่ ออกเป็นแบบนี้สีน้ำตาลน้ำตาลสีขาวๆเป็นผงน้ำมันนะ สังเกตองค์พระจะ มีความคมชัดดูฐานเนี่ยคมชัดนะของวัดดอนนี่ออกแบบมาคมชัดด้านหลังจะมีขอบบังคับขอบปิ้นแบบนี้นะ มีขอบปิ้นล้อมรอบข้างหลังนี้จะมีตราสัญลักษณ์ภปรนะจะมีดาบไขว้นี่เป็นกระบี่ไขว้เขียนคำว่าวัดดอนเจดีย์ ชัดเจนดูนะชฎาข้างบนนี่รัศมีชฎาข้างบนนี้จะคมชัดนะ ต่อให้ นานแล้วยังคมชัดเหมือนเดิมข้างหลังจะเป็นสีผิวสีข้าวผสมน้ำตาลแบบนี้เป็นเนื้อผงน้ำมัน จะมีขอบบังคับไว้ชัดเจน คมชัดนี่ ขอบนี้ก็ยังไงก็ยังมีนะต่อให้สึกพระหลุดไป พระเก่าขนาดไหนก็ต้องมีขอบแบบนี้นะก็จะพูดเหมือนเดิมเนื่องจากเรานำวัตถุมงคลมาถ่ายทำนี้ไม่มีจุดประสงค์ที่นำมาจำหน่ายนะแต่เรามีจุดประสงค์ที่จะทำคลิปให้รับชมกันทั่วหน้า